แสงสว่างที่ปลายทางสำหรับนักสู้ทุกคน คนค้าขายออนไลน์ทุกคนคุณรู้ไหมว่าการที่คุณลุกขึ้นมาสู้ในแต่ละวัน นั่นแปลว่าคุณเก่งกว่าคนอีกหลายล้านคนที่ยังไม่กล้าลงมือทำ คุณไม่ใช่แค่พ่อค้าแม่ค้า แต่คุณคือคนที่มีความฝันมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและมีเป้าหมายที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ใช่ค่ะ เส้นทางนี้มันไม่ง่ายเลยบางวันคุณอาจนั่งมองหน้าจอรู้สึกว่าไม่มีใครสนใจไม่มีใครซื้อของคุณแต่คุณรู้ไหมว่าทุกโพสต์ทุกคลิกทุกบทสนทนาที่คุณพยายามมันคือ การปลูกเมล็ดพันธุ์ที่วันหนึ่งมันจะออกดอกผล อย่าท้อใจเพราะทุกครั้งที่คุณรู้สึกเหนื่อย คือเครื่องพิสูจน์ว่าคุณพยายามมากพอแล้ว และอย่าลืมว่าเบื้องหลังความเหนื่อยนั้น คือความสำเร็จที่กำลังรอให้คุณคว้าไว้ คุณไม่ได้สู้เพียงลำพัง ทุกคนล้วนมีวันที่รู้สึกเหมือนจะท้ออดใจ ทุกคนเคยผ่านวันที่ไม่มีคำสั่งซื้อ วันที่รายได้เป็นศูนย์วันที่คิดว่าตัวเองไม่ดีพอแต่คนที่ผ่านจุดนั้นมาได้คือคนที่ไม่ยอมแพ้คุณเองก็ทำได้ ลองมองไปรอบตัว ใครคือคนที่คุณอยากทำให้เขาภูมิใจ ใครคือคนที่คุณอยากยิ้มเมื่อคุณประสบความสำเร็จ เขาเหล่านั้นคือแรงผลักดันให้คุณก้าวต่อ แม้ว่าทางข้างหน้าจะยากลำบากแค่ไหน ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชค แต่มันมาจากน้ำตาเหงื่อและความกล้าที่จะล้มแล้วลุกใหม่ ทุกครั้งที่คุณล้มจงบอกตัวเองว่า นี่คือบทเรียนไม่ใช่ความล้มเหลว และทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นมาคุณจะแข็งแกร่งขึ้น จำไว้เสมอ ไม่มีคืนไหนที่ฟ้าจะมืดตลอดไป ไม่มีความเหนื่อยไหนที่ไม่ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลง และไม่มีความพยายามไหนที่สูญเปล่า คุณคือแรงบันดาลใจของใครบางคน บางทีในวันที่คุณรู้สึกอ่อนแออาจมีใครบางคนมองคุณด้วยความชื่นชม พวกเขาเห็นคุณในแบบที่คุณอาจไม่เคยเห็นตัวเอง เป็นนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้เป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อฝันของตัวเอง จงสู้ต่อไปค่ะ เพราะแสงสว่างที่ปลายทางนั้นมันไม่ได้รอคุณ แต่มันรอเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ และวันนั้นจะมาถึงหากคุณไม่หยุดเดิน และสุดท้าย ขอแค่วันนี้คุณยังเชื่อมั่นในตัวเอง คุณก็ใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกก้าว ทุกครั้งที่คุณเหนื่อยให้กอดตัวเองแล้วบอกตัวเองว่า ฉันเก่งมากที่สู้มาถึงตรงนี้ และถ้าคุณกล้าพูดกับตัวเองแบบนี้ คุณก็พร้อมแล้วที่จะลุกขึ้นสู้ต่อ สู้ต่อไปอย่าหยุดอย่ายอมแพ้ความสำเร็จรอคุณอยู่